สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่ วันนี้เราเจอกันช่วงเช้าๆนิดนึงค่ะ วันนี้ อยู่กับรถรุ่นนี้นะคะ Cab 4 1.9 L Auto ใส่ชุดแต่ง S-Sporty แต่งหล่อจบครบออกจากศูนย์สีเทาแลมโบยูโร 5 หล่อมากๆเลยไม่พลาดที่จะพา เอามาให้ทุกท่านได้ตรวจรับชมกันนะคะ คันนี้ยูโร 5 สีเทาแลมโบราคาค่าตัวอยู่ที่ 871,000 บาทนะคะ แต่งจบครบออกจากศูนย์แบบนี้เขาแต่งอะไรมาบ้างเดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปตรวจรับชมใกล้ๆ พร้อมๆกันนะคะ detail รายละเอียดว่าจะเป็นภายนอกภายในเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนอะไรมาหล่อจริง ๆนะคะ แม็กลายนี้ตอนนี้เห็น step นี้ก็คือโหลดหน้า 2 หลัง 3 หล่อจริงจังนะคะ เดี๋ยวพาไปดู แล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจค่ะ อย่าลืมนะทักหาเซลล์ปีใหม่นะคะ ตามลิงก์อยู่ล่างตรงนี้ได้เลยเซลล์ปีใหม่อีซูซุค่ะ 0953388994 ID Line PEEMAI1579 หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เมื่อกดติดตามเรียบร้อยแล้วอะไปรับชมกับรถรุ่นนี้ใกล้ๆพร้อมๆกัน เริ่มสายแล้วแดดเริ่มส่องแล้วค่ะทุกคนแสงไม่ค่อยได้ โอเค ไปเลยปะสำหรับคันนี้ Cab 4 1.9 L Auto นะคะยูโร 5 ด้วยสำหรับคันนี้ค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 871,000 บาทนะ ไม่ตัวรวมชุดแต่ง S-Sporty แล้วก็แม็กยางนะ ตัวนี้แต่งหล่อจบครบออกจากศูนย์เลยนะคะ หล่อมากๆเลย ตัวนี้ชุดแต่ง S-Sporty นะคะ ก็จะได้ชิ้นงานในส่วนของด้านหน้าจะมีชุดสเกิร์ตหน้านะคะ กระจังหน้าแบบนี้นะ มาดู detail ของรถนิดนึงค่ะ ตัวนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับ Super Daylight ที่อยู่ภายในโคมเดียวกันนะคะ Super Daylight ทำหน้าที่ได้ถึง 3 อย่าง เป็นไฟเลี้ยว ไฟหรี่ แล้วก็ไฟส่องสว่างเวลากลางวันในหลอดเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์ ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นไฟสูงและไฟต่ำภายในหลอดเดียวกันนั่นเองค่ะ ดีไซน์นะคะ ไฟตัดหมอกจะอยู่ด้านล่างนะคะ รับกับในส่วนของดีไซน์ของ Air Curtain หรือช่องระบายอากาศด้านข้าง ตรงนี้ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะว่ารถของเราจะวิ่งได้ลู่ลม แล้วก็ลดแรงต้านทานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้ชิ้นงานในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นครอบกระจังหน้าด้วยชุดแต่งของ S Sporty ที่จะมีเป็นสีดำกับสีแดงแบบนี้ มาพร้อมโลโก้ Isuzu โครเมียมนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นช่องระบายลมที่มีขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ช่วยเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ชิ้นงานของ S Sporty ก็ถือว่า จะมีโลโก้อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของดีไซน์ออกแบบของเขาก็ถือว่าเข้ากับอีซูซุของเราได้อย่างลงตัวมาก ๆ เลยค่ะ แล้วแม็กตัวนี้นะคะ ก็ลูกค้าเลือกเองนะคะสวยไหมลองเอาไปดูนะคะ <laughs> ชอบก็จัดนะคะ จะประหยัดทำไม ตัวนี้นะคะโหลดหน้า 2 หลัง 3 นะ ดุมล้อน็อตล้อคาลิเปอร์ลายล้อแม็กนะ ตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่ 255/50 R18 นะคะ เป็นยาง Bridgestone นะ ก็ อยากได้แบบไหนชอบแบบไหนจัดไปเลยนะ ตัวนี้นะคะมาต่อชุดแต่ง S Sporty นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะคะ สติกเกอร์แก้มข้างนะ ซ้ายขวาแล้วก็ตัวด้านหลัง กระบะตรงนี้นะคะ แล้วก็จะได้ในส่วนของครอบกระจกมองข้างซ้ายขวาด้วยนะคะ ในส่วนของชุดแต่ง S Sporty โลโก้ Cab 4ติดตั้งจากโรงงานเป็นโครเมียมนะคะ มือจับ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ได้แก๊ปหลังคาตรงนี้มาด้วยสำหรับชุดแต่งถ้า X Series ไม่มีนะ ถ้าแต่งชุดแต่ง S Sporty ถึงจะมีนะแก๊ปหลังคา มองมุมนี้นิดนึงหล่อมากนะคะ ไฟท้ายค่ะ Triple Armor LED 3 เส้นนะคะ โดดเด่นเห็นชัดเจนเห็นไหมสวยไหมคะ ไฟเบรกดวงด้านบนนะคะ เวลาเหยียบเบรกแสงไฟจะส่องสว่างมากกว่าเพื่อนเลยทำงานคู่กันกับไฟเบรกดวงที่ 3 นั่นเองเนาะ ชิ้นงานด้านหลังของ S Sporty ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ไปดูด้านในนิดนึงนะคะ ตัวนี้เกรด L นะ ที่พักแขนจะเป็นผ้าพรีเมียมนะคะ เบาะลวดลายดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นผ้าพรีเมียมเนาะ ปีกข้างของข้างมีขนาดใหญ่เวลานั่งจะรับกับสรีระของเราค่ะ ช่วยในเรื่องการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เดินทางไกลๆได้ด้วยนะ ตัวนี้เกรด L ยังไม่มีปรับสูงต่ำนะคะ จะมีปรับพนัก พิงนะคะ เอนหน้าเอนหลังขยับหน้าขยับหลังได้เนาะพวงมาลัยยูริเทนมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะคอนโซล ก็ยังไม่มีหุ้มหนังนะคะสำหรับเกรด L หน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto นะคะ Air Auto นะ6 สปีด เข้าเกียร์ง่ายแม่นยำยิ่งขึ้น แอร์ 3 จุดที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์ น้ำยาแอร์นั่นเอง เบื้องต้นออปชั่นสำหรับตัว Cab 4 LDA ก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านนี้จะมีปุ่ม Engine Start Stop System ปุ่มดับและติดเครื่องอัตโนมัติ ปุ่มทำการ regen เครื่องสำหรับยูโร 5 นะคะ เพิ่มเติมเข้ามา ปุ่ม ESC TCS ควบคุมการทรงตัวของตัวรถหรือป้องกันล้อหมุนฟรีปรับไฟหน้าออโต้4ระดับนะคะ ไปดูเครื่องยนต์นิดนึงค่ะ มาได้ในสำหรับเครื่องยนต์ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ยูโร 5 นะคะ เครื่อง1,900ฝาครอบนะคะ จะเป็นสีดำแบบนี้หมดแล้วนะ แล้วก็เพิ่มเติม DPD ในเรื่องของการ กรองอากาศนะคะ เพื่อลด PM 2.5 หรือลดคาร์บอนไดออกไซด์นะ ตัวนี้สามารถลด PM 2.5 จากตัวเดิมได้ถึง 92% กันเลยทีเดียวนะคะ รักโลกนะคะ <laughs> กฎหมายกำหนดนะคะโอเค ตัวนี้นะคะ นี้เครื่องยนต์ยูโร 5 นะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรค่ะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติม สามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ได้นะคะ ตามลิงก์ในล่างจะลงนี้ได้เลย หรือ Facebook ส่วนตัวเซลล์ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงราย by เซลล์ปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงก็สำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านมาก ๆ เลยที่สารรับชมคลิปจนจบยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยสำหรับวันนี้เซลล์ปีใหม่อีซูซุขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า